สรุปเนื้อหาโครงงาน การสุ่มตัวอย่างเพื่อการตรวจสอบเนื้อหาสาระ โดยวิธี Monetary Unit Sampling จัดทำโดยนางสาว SiriratMuhummud โดยแบ่งเป็นดังนี้ ชื่อโครงงานและหัวข้อที่ศึกษา จุดมุ่งหมายของโครงงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน ผลลัพธ์ของโครงงาน และความสำคัญของโครงงาน เรามาพูดในหัวข้อแรกกันค่ะ ชื่อโครงงานและหัวข้อที่จะศึกษา ก็คือ การสุ่มตัวอย่างเพื่อการตรวจสอบเนื้อหาสาระ โดยวิธี Monetary Unit Sampling หรือ MUS ค่ะ เป็นโครงงานที่ศึกษาและประยุกต์ใช้เทคนิคการสุ่มตัวอย่าง โดยอ้างอิงจากมูลค่าทางการเงิน แทนที่จะใช้จำนวนรายการค่ะ เน้นตรวจสอบบัญชีลูกหนี้ที่มีอยู่จริง เพื่อให้การตรวจสอบเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแม่นยำ และยังลดข้อผิดพลาดที่อาจจะมีนัยสำคัญอีกด้วยค่ะ ในเรื่องถัดมานะคะ จะเป็นเรื่องของจุดมุ่งหมายของโครงงาน โครงงานนี้ทำเพื่อให้เข้าใจแนวคิดและหลักการของวิธี Monetary Unit Sampling หรือ MUS ค่ะ โดยเราจะมีการทดลองใช้วิธี MUS กับข้อมูลบัญชีลูกหนี้จริงในสถานประกอบการ และยังประเมินประสิทธิภาพของ MUS ในการตรวจสอบรายการที่มีผลกระทบต่อภาพรวมของงบการเงินด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของขั้นตอนการดำเนินงานค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ คือเราจะศึกษาทฤษฎีเกี่ยวกับการสุ่มตัวอย่างทางบัญชีและ MUS ค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ เราได้เข้าฝึกปฏิบัติที่บริษัทสอบบัญชีธรรมนิติจำกัด โดยเราจะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลของลูกหนี้ของบริษัทลูกค้าตัวอย่างเช่นนะคะ บริษัท JABP จำกัด โดยที่เราจะคัดกรองรายการที่สำคัญหรือว่า Key Item ค่ะ และประชากรที่เหลือค่ะ โดยเราจะคำนวณค่าของ Performance Materiality Confidence Factor และ Sampling Interval ค่ะ โดยใช้ Excel และโปรแกรมสุ่มเลือกตัวอย่างค่ะ โดยที่เราจะวิเคราะห์และตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลลูกหนี้ตามรายการที่ได้รับจากการสุ่มค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะ เราจะพูดในเรื่องของการสรุปไปถึงผลลัพธ์ของโครงงานค่ะ ผลลัพธ์ของโครงงานนี้นะคะทำให้เราได้รับทราบว่าวิธี MUS เนี่ยสามารถช่วยให้การตรวจสอบเน้นที่รายการที่มีมูลค่าสูง ซึ่งมักเป็นรายการที่มีความเสี่ยงค่ะ และก็สามารถลดจำนวนตัวอย่างที่ต้องการตรวจสอบ โดยยังคงความน่าเชื่อถือของผลลัพธ์ได้อีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ การที่เราสามารถตรวจสอบเนี่ย เราสามารถตรวจสอบได้อย่างตรงจุด แล้วก็ยังประหยัดเวลาเมื่อเทียบกับวิธี Random Sampling ค่ะ และเรากำลังค้นพบว่า MUS เนี่ยนะคะ เหมาะกับงบการเงินที่มีปริมาณข้อมูลจำนวนมากค่ะ และก็มีการกระจัดกระจายมูลค่าที่ไม่สม่ำเสมอกันค่ะ เรามาพูดสรุปความสำคัญของโครงงานกันค่ะ โครงงานนี้นะคะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าใจการใช้เครื่องมือทางสถิติในงานการตรวจสอบบัญชีด้วยค่ะ เป็นการฝึกฝนทักษะวิชาชีพจริงค่ะ ทางด้านเทคนิค การวิเคราะห์ และรวมไปถึงการสื่อสารค่ะ และยังสามารถช่วยสะท้อนความสามารถในการนำทฤษฎีมาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะยังช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับข้อมูลทางการเงิน และสร้างมาตรฐานในการตรวจสอบให้กับพวกเราได้อีกด้วยค่ะ